อ้ายเฮ้ยน่ะ ใส่ฮอดเสื้อบัดนี้
ให้มันแดง
เออได้บ่ อืมหาบักเอาบ่นี่
แม่
เออสบายดีเด้อ
มันแดงตกเต็มมากระโด
อ๋อไปหาบักเอาว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไม้นี่เอาเจ้าของมันไปหาบักเออมันบ่แม่น
พูดเอาแล้ว
ฮะ หาบักหำปุ่นลงเลยนี่เนาะ อืม เย็บ เอาพี่บ่ เออ อ๋อ
มีสไลด์เนาะ
บ่ได้มีสไลด์บ่ฮะ
แม่
สไลด์เบิดแหละ
หมดเลย
โอ้ในล้างถ้วยกันเดือนนี้
ยังเหลืออันเดียวนี่
ยังเดือนเดียวนี่บ่ อ๋อ
โอ้จนขาดหมดเลย
ขาดไปเลย
แม่
โอ้สไลด์ก็บ่มี บาทนี่โอ้ย สไลด์บ่มีแต่ก็อันยังฝอยก็เบิดเท่านั้นนะ
แม่
อืม บ่ใส่สไลด์มันก็
จะไม่ได้ล้างเนาะ
หึ
จะไม่ได้ล้าง
มันก็ยังอยากมีกินนั่นแหละเฮาบ่ได้มีน้ำล้างเลย ยามันเข้าล้างเพราะมันสะอาดไปก่อน ไม่ต้องนะ โอ้สบายดีไอ้
สวัสดีสวัสดี
แล้วคือมาแก้ดินบัดนี่
ฮะ
คือมาแก้ดินบัดนี่
เออ
ฮับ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 เมาบ่
มา
เออแก่กับน้องฮับพิเศษมื้อนี้บ่ได้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเฮือนบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นว่าสิจุดเอาดินเขาก่อน
อ๋อเพิ่นว่าอยู่ให้เอาดินเขาก่อน
โดย
โอ้แกได้จักหลังแล้วมื้อนี้
ห้าหกเลย
ห้าหกหลังแล้ว
โดย
โอ้มื้อนี้กะว่าสิเต็มอยู่มื้อนี้เนาะ
เออ
เต็มมื้อนี้พี่น้องเนาะ อันนี้อันนี้เพิ่นของเจ้าเพิ่นต่างหากบ่ตรงต่างหากบ่
โดย
อืมเจ้าห้องห้องนี้เนาะ
โดย
อืม อืมจักคนแกสามคนบ่
สาม
สามคน เออเอาเอาไปแกดินอยู่ให้ไกลบ่
และ ทาง
แกมทาง โอ้ โดยโดย เอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พบพ่อกันมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนน้องสายฝน อ้ายเฮ้ยน่ะ ไม่ใช่ฮัดเสื้อบัดนี้
ให้มันแดง
เออได้บ่ อืมหาบักเอาบ่นี่
แม่
เออสบายดีเด้อ
มันแดงตกเต็มมากระโด
อ๋อ ไปหาบักเอาว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไม้นี่เอาเจ้าของมันไปหาบักเออมันบ่แม่น
พูดเอาแล้ว
ฮะ หาบักหำปุ่นลงเลยนี่เนาะ อืม น้องสายฝนมาแต่อ่าบักเอาไข่มดแดงพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่า อ่าหลายมื้อแล้วบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าทางช่างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเนาะเพราะว่า ให้ทางอ่าผู้เพิ่นเอาดินเข้าให้มันเรียบร้อยซะก่อนเนาะ จังมื้ออื่นก็สิได้เข้ามาเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเนาะ เอาถือว่าถ้าหากว่า อ่าเสียงลมแฮงแน่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่าวเผย <laughs> บ่มีไมค์ใส่กันลมแล้วบาดนี้ อ่าไมค์ใส่บ่ได้เบิดแหละพี่น้องเนาะฮู้ว่าเป็นจัง เออกินข้าวกับหยังแล้วน้องสายฝนมื้อนี้
ยังไม่ได้กิน
อืม ยังบ่ได้กินอยู่
กินข้าวเที่ยง
โอ้นั่นแหละแซ่บ
มะขาม
อ่ากินส้มเลย
ได้น้อยเดียว
อืมจักหังเจ้านี่น่ะ
จักเท่าไรหัง
ขายหังพุ่นน่ะ
แมน
โอ้คักเด้อนี่
หังมา
งานอะไรนัง อ่า
อำเภอถนนเนาะ
ขั่ว อ่าเคยลองบ่น้ำแดงนึงก็เอาใส่ แบบ
กอยเลยบ่
เฮาคั่ว บ่แม่นเจ้ามาก้อยบ่คือว่าบ่าวบ่บ่ค่อยมักก้อยปานใดแบบว่า เฮาอะใส่กับไข่อะนะขั่วใส่ไข่อะตีโอ้ยแซ่บ
เออ และน้องบ่เคย
ฮะ
น้องบ่เคยอาบน้ำ
เออตัดผมมื้อนั้นบ่นี่
แม่น
โอ้หล่อขึ้นได้เก้าบาทนี่ โอเคโอเคไปอาบน้ำก่อนก็ได้ อ่าเพิ่นยังอาบน้ำอยู่เพิ่นมาแต่หา อ่าต่อยไข่มดแดง เนาะ บ่ได้ต่อยเลยเพิ่นว่าเนาะไปหาเอาโลดว่า อืม เอามื้ออื่นพี่น้องเนาะทางช่างเพิ่นก็สิมาดำเนินการแต่ว่าเราก็ขึ้นมาก่อนเนาะ อ่าขึ้นมาหาทางน้องสายฝน กับประตูโจยก่อน อ่า ฮู้ว่าจะได้เข้าไปหาน้องเวยบ่มื้อนี้เพราะว่า เห็นเพิ่น อ่าหยัง พวกกระตอกกระต๊อบก็ถือว่าแล้วแล้วแหละพี่น้องเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว อ่าไล่น้ำดอกบาดอกบาดาลแน่ว่าซั่นเนาะ อืม แดดแน่แล้วก็ลมแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปยากๆนิดนึงถ้ามันลมพี่น้องเนาะมันเพราะว่า เราบ่มีไมค์ใช้แต่มันกันลมบ่ได้นะ เสียงว้าว้า อืม มื้อนี้ก็คือทางสาวบุญเพิ่นก็มามื้อนี้พี่น้องเนาะ อืม อืมๆๆ อันนี้ก็ทางสาวบุญเพิ่นสิสั่งปูนเข้ามาให้บ่เนาะ โตนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าแม่นโบกเฮือน ทางน้องสายฝนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนั้นเพิ่นก็สิอาบน้ำก่อน ว่าเพิ่นมาแต่ ต่อยไข่มดแดง ขึ้นมาก็แต่มื้อบุญบั้งไฟพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าบาน สองมื้อสามมื้อสามมื้อสี่มื้อแหละบ่ได้ขึ้นมา สองสามมื้อสี่มื้อที่มื้อนี้บ่เนาะ จำบ่ได้แล้วว่าเพิ่นก็ได้ อืมอืม มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมา อ่าแกะแกะแกะแบบคานนี้ อ่าแกะแบบคานนี้ก็สิ ก่อขึ้นแล้วก็สิ เฮ็ดโครงเลยบัดนี้บ่มีใด ติดตามเบิ่งนำกันมื้ออื่นพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา อืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ดุหากินอยู่พี่น้องเนาะ จักอ่า ไปก้านเขียดจักไปหาไข่มดแดง อ่าพอได้กินเพิ่นว่าเนาะ อืม มาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทาง เพิ่นกำลังเลือกไข่มดแดงกำลังสิเฮ็ดกินกับข้าวเที่ยง สบายดีเอ้ย อ่า
กินหมด
ฮะ มื้อนี้ทางช่างตุ้ยเพิ่นมาเอาลิงข้าวเนาะ
โดย
อืมทางภรรยาลูกมาเลย เพิ่นเอาข้าวจักคนเพิ่นเอาข้าวน่ะ สามสามคนเนาะ
สาม โดย
อ๋ออะไรขนมลายให้ล่ะนี่ เช้าได้บ่ไข่น่ะ หือไข่แน่แล้วเนาะ
โดย
เออ
มันไข่แล้ว
ดาพ่อกินลายเด้อ
แต่ว่ามันยังเมื่อยมันไม่ได้กินข้าว
อืม ซื้อ นั่นนะซื้อนม
อ่ามา
ต้มข้าวเอา
ว่าสิเป็นคนขี้ดินน้ำพ่อหั่น
เอาประตู เฮ้ย
ไข่ได้เลยยา
อันน่ะ
เออ
ใช้เตาเจ้าน่ะ
เออเต่าอยู่ตรงปุ่น เมื่อสักคนที่ดังให้น้อง
ฮะ
สักคนที่
สิสิดังให้บ่
ที่ดัง โดย
เออจูไผให้บ่
อืม
เออ
แล้วเต่าแต่พอดีดีกว่า
อืม โอเคจ้ะ มานั่งพี่เฮา
อืม
น่ะผมยังนุ่งเสื้อผ้าอยู่เนาะ
โดย
กินข้าวกันยังเป็นเช้านี่บ่ตุ
ซึ่งกับเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดอืม
เฮ็ดมาใช้บาท
เฮ็ดชื่อเอาพวกแม่ค้าเขาชาวชาวพันธุ์
เอ อเฮ็ดน่ะคือลูกชื่อมาตอนนั้นบ่
โดยให้ยังผ้าฮะ
เฮ็ดน้ำผ้านะ
โดย
เออ นั่งแดดให้ประตู มีไผมาหาแน่วะนี่ประตู
ว่านี่ก็เขาเบาอันนั้นมา เบาช่างบันพงลูกฮะ
บ่าวคำไผบ่
บอก เออบอกกำไพสลก
บ่าวไผตลก เออเพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อบ่
โดย
เออเพิ่นบ่ได้นอนพี่เนาะ
อืม
มาเขาบ่แอนบ่
โดย
โอ้
มาแล้วก็
อืม
อยู่ในพวกลูกนี่แหละ
อืม
บอกสิบุญบอกไฟมากกับบ่ได้มาว่ะ
อืม
มาฮอดเห็นกลับคืนหรือ
อืม
มามาบุญว่ะ
อืม โดยโดย อ่าถือว่าผ่านไปบุญบั้งไฟกันเนาะประตูเนาะ
โดย
ลมแห้งเลยมื้อนี้ได้
อืม
อืมตอนนี้ให้ทางน้องสายฝนเพิ่นดังไฟให้แล้วพี่น้องเนาะสิต้มมีกินว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่า พื้นปลากับซื้อปิ้งไก่ปิ้งหยังมามันก็บ่เฮากินเรื่อยแล้วบ่อยากอะนะ
โดย
อ่าอยากกินแบบ
เราบอกลูกเออชอบมือเช้าซ้ำชอบมือเลยค่อยค่อยทาง
อ่ากินข้าว เอา เอา ข้าวกับใบเกลือพุ่นเด้อจังหน่อยนี่
เนาะ
โอ้ลองให้ฝนตัดผมหล่อขนาดบัดนี้เนาะ เออกินฮอดอยู่ติบ่ตู้วะ
โดย
จมหายเลยเนาะ
อืมค่อยทางเว้นมา
เออมันคือบ่ขึ้นมาบัดนี้เนาะ
เว้นชาวบุญปลอยโอ้มีแห้งได้ป่ะ
เออชาวบุญมา <laughs> มีแฮงแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออ
ว่าชาวบุญมาจังแน่นอนจังเพิ่นมาแล้วว่ะ
อืม เฮ้ยวานนี่สร้างคือมาเฮ็ดอยู่
เฮ็ดว่าอยู่
ม่วนอยู่ดอกว่า
อืม เฮ็ดก็จุกเขามือ มื้อนี้ก็ว่าสิมาเฮ็ดแล้วหากเห็นพวกลูกยังลูก
มาบ่
ไปเฮ็ดแบบไรเขายังบ่อยากไปเฮ็ดเนาะ
อืม อืม
จะผิดแล้วเพิ่นว่า
บ่
อืม
เออก็ ให้เพิ่นเอาอ่าดินเข้าให้มันเรียบร้อยก่อนมันจั่งบ่นั่นกัน
อืม อืม
คือสิแล้วอยู่แล้ววะมื้อนี้บ่บ่ตุ
แล้วแล้ว
ฮะ
มาเบิ่งแล้วแล้ว
แล้วบ่
อืม
เออ แต่ว่าก็ทาง บ่าวหลาวคือเก่าเนาะอืม
โดย
ห้องห้องเราเท่าไหร่เพิ่นจ้าง
ห้องละล้าน
ห้องละล้านบ่
โดย
อืม
พอเพิ่นโทรมาพอเช้านี้พอดี บัดพอ รับแล้วพอเช้าแล้วพอโทรกลับว่านี่ได้
อ่า
เออว่าอยากแล้วบ่ประตูเออว่า อยากแล้วแล้วว่าจำ
แล้วบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วเพิ่นเขามาจ่ายเลยบ่มาจ่ายเงินเลย
ให้มาพี่ ว่าเพิ่นว่าสิมาจ่ายเพิ่นว่า
อ่าโดยโดยเพิ่นก็ยังอันน่ะ ฮะ อ๋อ ของสายฝน บ่ธรรมดาตัดผมแฮ่งหล่อเก่าสบายดี <laughs> เอ้าโอ้เสื้อใหม่อีกเด้ ยังบ่ตู้น่ะ
ทุน
หมกทุน เฮ็ดมาเป็นยิงหยังน่ะ ยิงกระบอมยิงไก่
ไก่ ไก่กับเพิ่น
เออเออ
มา
เฮ็ดเองบ่นี่เบิ่งหา
โดย
โอ้ เอางามมายังเฮ็ดไม้ยอบ่นี่
จากไม้อย่างนั้นแหละมาอยู่ในเซ่มื้อนั้นเด้พอไป อันเอา
หนังกะติกพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
เรียนว่า พ่อยังยิงว่า
อืม อืมทางน้องสายฝนเพิ่น มันเฮ็ดด่านพักบ่บ่ตุ
โดย พอว่าจักสิให้เพิ่นว่าจัง
คือใส่ขี้งัวหลายแท้
ให้จัก พอก็บ่รู้จักจะเฮ็ดจังไดนะ
อืม บ่เค็มบ่
เพราะว่าบ่เป็นก็บ่ถาม
<laughs> เออไปเบิ่งก่อนเด้อประตูเด้อ
เออ
เออ รอเบิ่งก่อน โอ้พิงคายนี่ติดไปแล้วนี่เนาะ
เอาบ่ถึกแล้วให้กู
ฮะ
ถึกกูก็
บ่ถึกสูตรบ่บ่ตุ
อืม
เออเราบ้านพักแล้วบ่นี่น่ะ
พอ
ใส่ปกพึกแท้น่ะนี่ก็ ใส่ลายขนาดนี้ก็ได้
คือว่าเฮาเฮ็ดเฮาเอาดินที่นี่ก่อน
เออเอาดินใช้ผสมกัน
เออใช่แล้ว มันเฮาห้วยเฮาจะเอาขี้ควายเฮาจะมาปกถึง
อ่า
อืมนะครับ อันนี้บ่ได้ถามเลยบ่ได้บ่ทอกแค่ทอกใจ เอ้าแต่ว่าเฮ็ดได้แบบนี้
เออ ชอบนั่นนะ
ว่า อืม บ่รู้จัก
อ่าเอาขี้งัวมาอยู่จักกันบ่ตุ
เออ
โอ้
นั่นแหละเพิ่นไปกิน
เก็บเด้อ
กินเจ้าบนตัวว่าแล้วมันหกมันอันนั้น
ติดบ่แล้วเครื่องเนาะ อืมเจ้าของใครติดบ่เลยเนาะ สบายดีเด้อทาง อ่าเพิ่นบ่ได้ยินแน่เนาะ <laughs> เพิ่นกำลังตัดคลิปอยู่พี่น้องเนาะ อืม ขี้ดาติดไปแล้วบัดนี้เนาะประตู อันนี้หลังไฟเรียบร้อยเลยเด้นี่ หลังไฟต้มมีพี่น้องเนาะ ต้มมีต้ม อ่ากินข้าว กินข้าวแล้วก็สิพากันเข้าไปหาทั้ง อันนั้นประตูเอ้ย น้องน้องเวย
เลยบ่
คือว่าเพิ่นปลุกกระตูบกระต้อมเรียบร้อยแล้ว
โดย
แล้วก็ว่าเจาะน้ำมาดอกบาดาลได้ป่ะ
เพิ่นเพิ่นเอาเมื่อแต่พี่เด้เอาให้ลงนี้เมื่อพุ่น
เอาคือว่าเมื่อเพิ่น
ของของของบักนั้นเด้
เอาของเขาบ่
เออของเขาแล้วเรามาไว้นี่
เออมาฝากไว้นี่ซื่อ
ตอนเราปบมันเด้
เออนั่นบ่
เราปบแล้วเพิ่นเรามาไว้บางพาไว้พอตู้ แล้วพอตู้มีกระสอบมีกระสอบแล้วก็เอามือให้เราใช่ป่ะของเรา
อืม อืมๆเอามาให้ลาวเนาะ
ก็กระทงให้เพื่อนโดย
อืม แล้วเพิ่นมื้อบุญนั้นเพิ่นมานอนอยู่นี่บ่
เออนอนนี่
พาดินอยู่นี่บ่
อืม
เอ
นี่แหละ
อ
เขากินเหล้าเบียร์อยู่อยู่จะแจก
อยู่เฮือนประตูนี่
บ่บ่ได้อยู่
ประตูบ่
พอนอนผู้เดียวเลย
นอนผู้เดียวซ้ำโอ้ยเนาะบ่ได้ไปนำบ่ซะประตูก็
โดย บ่บ่ไป
เออมีผู้เฝ้าเฮือนเนาะ
อุ้ยผู้เผาเฮือน บ่อยู่
<laughs> เออ ไปเอาประตูเอ้ย ไอ้น้องอยากฝนมันจุไผเดี๋ยวเพิ่น ให้ล้างเพิ่นล้างหม้อให้เด้อ น้องสายฝนคนขยัน อ๋อลุกดีเด้อไฟนี่เด้อ จักนามาจักไก่นี่ดูเที่ยวขึ้นเลย
นะยอกยอกได้แบบแต่พอพัดเยอะเลย
เนาะ
พัดอยู่แน่นะ
ใช้มันกินน่ะ อ้าเดือเท่านี้พี่น้องเลย
มา
อืม
ใช่กับอันนั้นเลย
หึ
มาม่า
บ่แล้วเอามาให้เจ้าก้อยกินโลดให้กินโลด
นอนแล้วก็เอามอนมาเรื่อยพวก
ฮะ
เอามอน
เอาหมอนบ่ เอาแซ่บกำลังล้าง หม้อที่ต้มอ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มมีกำลังกินข้าวแล้วสิเข้าไปหาทั้ง น้องเวยเพิ่นลมแฮงดีได้พี่น้องเนาะ โอ้ย เอาถ้าว่าได้ยินเสียงชวดเชียดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ อ่า ลมแฮงมื้อนี้ แห้งบกกันชันบ่มี ดินก็เพิ่นเอาเข้าได้ ห้ารถหกรถแล้วว่าซั่นเนาะ อืม
น้องคนช่วยเข้าซ้ำรถเมื่อเช้านี้
มื้อเช้านี้โอ้น้องคนช่วยเพิ่นสามรถ
โดยแล้วก็
เอ่อ
มาทุกคนไปหาหมุดแดง หาไข่มดไข่มดแดง
หาหมูแดงต่ออีก อืม ไข่มดแดง หามื้ออื่นก็ถือว่าทั้งทางก็สิมาอยู่ดอก หมู่บ้านนี่เพิ่นอันน่ะมาเทคานนี่บ่เนาะ
แม่
อ๋อเทคานแล้วเพิ่นก็เมือเนาะ เป็นพ่อครัวเองเด้อบ่
ฮะ
เป็นพ่อครัวเองเด้อ อ๋อ
บ่เห็นเลย ล้างล้างหม้อไปหน่อยเนาะ
ล้างหม้อ
สลอกสไลด์ใช่เนี่ยหมดเบิดแล้วบ่
หมดเลย
อะไรไปแล้ว
มี
หมดเลย
อืมได้อยู่
สไลด์สกอตก็ เฮียนหมดเลย
สไลด์
น้อยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
อยากคือ เลือกเดือดบ่อันที่จะบอกให้น่ะ
ดีแล้ว
ติดแล้ว
แต่เอาน้ำมาใส่มีมาใส่ก็ข้างขึ้นเลยบัดนี้ เอาข้าวกินเบิดได้บ่แสนเด้อ ข้อยกินบ่ได้หลายข้อยน่ะ <laughs> ข้อยกินห่อหนึ่งก็ยาดอก
แล้วก็เนี่ย ใช้ผัดมันนี่ครับ ผัด
อ๋อสี่ห่อเลยบ่
อ๋อกินหมดบ่
กินการกันนี่แหละเอามาตู้เนี่ย
พอมันกินได้พอเลย
เอ้าคือว่าบ่กิน
กินอิ่มแหละ
กินข้าวกินอิ่มตอนไหนกินข้าวตอนไหนคือเวียนกินข้าว <laughs> โอ้ตู้
เดี๋ยว
คือบ่เห็นกินข้าวยังว่ากินข้าว
กินแต่เช้านี่แหละ
กินแต่เช้าพุ
เดี๋ยว
อ๋อ
เราเรียกขาดเสือ
ไปอยู่เชฟปูนเพิ่นก็อ่า จัดการเองเด้อ อ่ามื้อนั้นก็อยู่เถียงนามื้อนั้นก็เพิ่นจัดการเอง
ถนัดอยู่แล้วต้มมาม่า
อืม
ในอย่างอื่นบ่ถนัดปานใด ต้มมาม่ามันมันต้มต้มอะไรก็แซ่บอะนะก็สิว่า
อืมมีเครื่องปรุงมาแล้วเนาะ
อืม
อืม ตำหุ่งแซ่บอยู่ดอกว่า
ตำบักหุ่งจักว่า
<laughs> ตำหุ่งก็แซ่บอยู่นะ
ไปไปเบิ่งก่อนเอาไปเบิ่งก่อน
โอเคโอเค
เอาเอา
นอนกดเอาถ้วยไปล้างเลย เบิ่ง สิล้างบ่
ทีล่างไปเอาแกงหน่อไม้กันได้
เอาแกงหน่อไม้
แม่
เอ่อ ว่าได้เอาแกงหน่อไม้บ่ <coughs> ม่วงประตูก่อน เบ้เขามากินไหมวะม่วงคือนั่นปรุงใบแท้เนาะ ที่แหละถามว่ามีอะไรแนวมาต้องมาซูนแหละพี่น้องเนาะ ก็เลย นานแตกนานปงเด้ ใบคือเหียนคือห่านเขานี่คือแบบมื้อนั้นคือว่าใบกูนี่อยู่มีแนวเขาอีกเด้ อืม โตแวะเขาชวนอีกว่านี่ ฮะ มีแนวเขาว่านี่กินม่วงนี่ เออ เอาแต่ก้อนบ่
มันเขาจะหกแล้ว
บ่
เขาหกแล้วใส่อยู่ละ
เออ
เขาหกมันแล้ว หยุดมาแล้ว
โอ้ แกงหน่อไม้พี่น้องเนาะ โอ้รถไถคนดินมันก็มาเนี่ยไวเติบเนาะเนี่ย เออ กำลังแก่ดินเขาทั้งสร้างตุยพี่น้องกันเนาะ เพิ่นกับลูกน้องเพิ่น เย็บ เอาพี่บ่ เออ อ๋อไว้แต่เพิ่นเปล่าเนาะ สามคนเด้ โอ้ดินชายคักดี ตายดีเนาะ น้ำล้าง ล้างถ้วย ตั้งแต่งตัวแล้วบัดนี้เนาะ เราอะไรกันหน้าขาวขึ้นเลย ต้องไปคน อ๋อ
มีสไลด์เนาะ
บ่ได้มีสไลด์บ่ฮะ
แม่
สไลด์เบิดเลย
หมดแล้ว
โอ้ในล้างถ้วยกันเดือนนี้
ยังเหลืออันเดียวนี่
เดือนเดียวนี้บ่ อ๋อ
จนขาดหมดแล้ว
ขาดไปเลย
แม่
โอ้สไลด์ก็บ่มี บาทนี่โอ้ย สไลด์บ่มีแต่ก็อันยังฟอยก็เบิดเท่านั้นนะ
แม่
อืม บ่ใส่สไลด์มันก็
ฉันไม่ได้ล้างเนาะ
หึ
ฉันไม่ได้ล้างเลยเนาะ
มันก็ยังอยากมีกลิ่นนั่นแหละเฮาบ่ได้มีน้ำล้างเลย ยามันเข้าล้างเพราะมันสะอาดไปก่อน แล้วจังอันนั้นนั่นล้าง อืม คุกเอานะ นะโอเคพี่น้องเนาะให้น้องน้องสายฝนเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงก่อน เนาะผมว่าเพิ่นก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนพบพ้อกัน อ่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะปลูกกอไม้ไผ่นี่ก็เริ่มปลงออกใบออกได้เด้นี่เนาะ
โดย
พอหมงปลูกได้นี่พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้เรื่องนอกเลย
เออบ่มีสไลด์ซ้ำเนาะเอาโอเคเด้อสายฝนเด้อ
โดยโดยโดย
พบพ้อกันใหม่สบายดี
สวัสดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเพิ่นเพิ่นล้างถ้วยก็บ่มีสะดืนสไลด์ ทั้งสร้างเพิ่นก็มา เอาดินเข้าแล้วสร้างตุย ไว้อยู่เนาะเพิ่นไปเอาสามคนนี่ ชวนขึ้นชวนขึ้นนี่ว่า อืม โอเคพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยลมแฮงอยู่ดีดอ เนาะ พบพ้อกันใหม่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี